2ตัว3ตัวมาครบ สาวดวงเฮงหอบประทัด20,000นัดแก้บนไอ้ไข่วัดนิเทศ หลังให้โชคติดติด2งวดซ้อน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ ไปขอโชคขอลาภไอ้ไข่กันนะคะ ถ้าท่านอยากทราบข่าวๆเกี่ยวกับไอ้ไข่อยากรู้ว่าวัดไหนมีเลขเด็ดไอ้ไข่บ้าง ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง 3A VARIETY ไว้ด้วยนะคะ เราจะมีข่าวสารเด็ดๆเกี่ยวกับไอ้ไข่มานำเสนอท่านทุกวันนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่วัดนิเทศราชประดิษฐ์คลอง 13 ตำบลพืชอุดม อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะคะ วัดนี้มีไอ้ไข่นะคะ แล้วก็ให้โชคให้ลาภคนอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะคะ คึกคักไม่แพ้วัดอื่นเลยนะคะ ประชาชนทยอยเดินทางมากราบขอโชคขอลาภนะคะ ขอเลขเด็ดจากไอ้ไข่กันอย่างคึกคักเลยนะคะ บางคนก็มาขอโชคขอลาภ บางคนก็มาแก้บนนะคะ หลังรวยเบอร์ถูกหวยรวยเบอร์ก็ว่ากันไปนะคะ ซึ่งของที่เขานิยมนำมาแก้บนไอ้ไข่นั่นก็คือขนมเปี๊ยะนะคะ แล้วก็ชุดเด็กนะคะของเล่นนะคะ ที่นิยมนำมาถวายกันนะคะ แล้วก็พลาดไม่ได้นั่นก็คือจุดประทัดนะคะ ซึ่งที่วัดเขามีการจัดโรงทานให้คนมาทำบุญได้ทานกันด้วยนะคะ ได้มีการออกโรงทานนะคะ แจกกล้วยหอมฟรีด้วยนะคะ ด้านนางสาวศิริรัตน์สังแดงนะคะ พนักงานบริษัทนะคะ คนดวงเฮงนะคะ ได้เดินทางมาที่วัดนิเทศราชเช่นกันนะคะ ก็มาแก้บนนะคะ แล้วก็นำของเซ่นไหว้ ไม่ว่าจะเป็นประทัดนะคะนำประทัด20,000นัดมาแก้บนไอ้ไข่เลยนะคะ ซึ่งเธอเล่าว่าที่เธอมาแก้บนเซ่นไหว้ไอ้ไข่เพราะว่าเธอได้รับโชคดวงดีดวงเฮงจากไอ้ไข่มา2งวดติดแล้วนะคะ งวดนี้เลยมาจุดประทัดแก้บนนะคะจำนวน 20,000 นัดนะคะ ซึ่งเลขประทัดในครั้งนี้ที่เธอจุดแก้บนนะคะ เลขหางประทัดชัดแจ๋วเลยนะคะ มา2ตัว3ตัวครบเหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือเลข68 กับ 789 นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลขหางประทัดนี้เธอบอกว่าเธอจะเอาไปลุ้นโชคต่อในงวดนี้นะคะ นี่เลยนะคะ คนดวงเฮงเขาได้โชคส่ง2งวดติดแล้วนะคะ ครั้งนี้เขามาจุดประทัดก็ได้เลข68 กับ 789 นะคะ นี่เลยนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงนะคะ สวัสดีค่ะ